หายากมากต้องหาเป็นอาทิตย์หาไม่ได้นะครับผมของลงปุ๊บหมดปั๊บนี่ตองก็เหมามาเลยปั๊บ <laughs> และที่สำคัญคืออะไรรู้เปล่าแจกอีกแล้วเพจตองลองดูเพจแจกของอันดับหนึ่งของหมู่บ้านแจกอีกแล้วจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมวันนี้พบกับตองลองดูอีกครั้งหนึ่งครับผมติ้งนี่เหมือนจะมีโลโก้ขึ้นมานะครับผมนี่วันนี้เรามีอะไรอยู่ในมือเราเห็นไหมกองทัพอะไรกองทัพอะไรเห็นไหมนี่ชานมไต้หวัน just drink ครับผม ที่ชื่อไต้หวันเขาชื่ออะไรนะฉุนชุยเฮ่อประมาณนี้ชานมไต้หวันที่เป็นไอเทมฮอตฮิตที่สุดนะเวลานี้นะวินาทีนี้นะครับตองลองดูเพจแจกของอันดับหนึ่งของหมู่บ้านไปหามาได้ที่เซเว่นละแวกหมู่บ้านนี้นะครับเหมามาหมดเลยนะครับซึ่งคิดว่าคงมีคนเหมาเยอะนะครับไม่เคยถึงมือตองเลยหามาเป็นอาทิตย์แล้วแล้วก็มาได้ที่นี่มานะครับได้มา8ขวดนะครับผมนี่วันนี้จะเอามาแจกกันครับกับชานมไต้หวันครับผม packaging สวยงามมากโคตรสวยข้อมูลทางโภชนาการเขาว่ากันว่า1ขวด275มิลลิลิตรเนี่ยมีจำนวนแคลอรี่ทั้งหมด200แคลอรี่แหละ เนาะแล้วก็อยู่ได้10วันครับผมอยู่ได้10วันนะครับผมนี่เห็นชัดไหมอยู่ได้10วันนะครับเดี๋ยวต้องรีบทำกิจกรรมแจกนะครับเดี๋ยวรอมาร่วมสนุกได้เลยกับเพจตองลองดูเพจแจกของอันดับหนึ่งของหมู่บ้านนะครับผมนี่ just drink แกะกันเลยนี่ขวดก็จะเป็นฝาสีมุกนะครับนี่ฝาสีมุกนะครับนี่ ได้ยินเสียงไหมเปิดแล้วเปิดแล้วนี่ เปิดออกมานะครับผมก็จะเป็นเหมือนขวดน้ำกระบอกน้ำนะครับนี่อันนี้เอาไว้เทกินได้เลยนะครับสำหรับ ready to drink นะครับนี่นะครับสีของชาก็ค่อนข้างเข้มเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าบายนี่เตรียมแก้วมาเทให้ดูจะได้เห็นกันชัดๆนะครับผมแก้วใสๆ just drink นะครับ แก้วใสๆกับ just drink นะครับผมเทให้ดูเป็นยังไงมาดู สีก็เป็นชานมเลยแหละนี่เห็นไหมสีออกน้ำตาลชานมเลยเดี๋ยวตอนจะมาชิมให้ดูถึงกลิ่นและรสชาติดูว่าเป็นยังไงเนาะนี่เทมาเต็มแก้วเลยนะครับสำหรับชา ฉุนชุยเฮ่อไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่าถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับชานมจากไต้หวันนะครับมาในแบรนด์ Just Drink นะครับผม Thailand ซึ่งที่ไต้หวันเนี่ยมีหลายรสชาติทั้งเป็นกาแฟหรือเป็นลาเต้เป็นอะไรอย่างเงี้ยมีเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าอันนี้มาหนึ่งรสชาติคือเป็นชานมนะครับสีก็จะเป็นเข้มๆนะครับเนี่ยปกติเป็นชานมปกตินะครับ แต่กลิ่นหอมมากกลิ่นเหมือนมะลิอ่ะกลิ่นหอมใบชาแบบหอมมากๆเดี๋ยวต้องลองชิมให้ดูเลยดีกว่านะครับแล้วก็ทุกๆคนจะได้ไปตามล่ากันมานะครับหายากมากต้องหาเป็นอาทิตย์หาไม่ได้นะครับผม กลิ่นคือแบบลอยอ่ะกลิ่นลอยมาเลยอะนะ มันหวานปะแล่มปะแล่มนะครับสำหรับตองซึ่งเป็นคนที่ไม่ได้บริโภคแบบไม่หวานอะไรขนาดนั้นก็ถือว่าหวานกำลังดีอาจจะติดหวานไปนิดนึงเพราะว่าช่วงหลังๆมาตองกินน้ำตาลน้อยลงนะครับติดหวานไปนิดนึงแต่ว่ามันเป็น รสชานมที่เป็น original อะ รสชานมแบบ original ที่เมื่อก่อนยุคแรกๆเลยอะที่มันยังไม่ได้มีเยอะขนาดนี้แล้วมันเป็นชานมไข่มุกไต้หวันนะนึกออกไหม มันจะเป็นรสแบบหอมๆบางๆเบาๆไม่ได้เข้มข้นมากนะไม่ได้เข้มข้นเหมือนชาแบบสมัยนี้ขวด Just Drink นะครับผมนี่ Just Drink เห็นไหมนี่ชานม Milk Tea นะครับ35 บาทนะครับ275มิลลิลิตร200 แคลอรี่นะครับผม ไปหาซื้อกันได้ที่เซเว่นนะครับ35 บาทเท่านั้นแต่ต้องไวหน่อยเพราะว่าของลงปุ๊บหมดปั๊บนี่ตองก็เหมามาเลยปั๊บ <laughs> และที่สำคัญคืออะไรรู้เปล่าแจกอีกแล้วเพจตองลองดูเพจแจกของอันดับหนึ่งของหมู่บ้านแจกอีกแล้วจ้าแจกทั้งหมด5 ขวดครับผมแจก5 ขวดแต่ว่าเนื่องจากมันกำลังจะหมดอายุ วันที่ล็อตนี้ที่ตองได้มาหมดอายุวันที่14นะครับก็เลยจะแจกเร็วหน่อยแค่กิจกรรมแค่ 2-3 วันอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวจะรีบ ไม่รู้จะต้องจัดส่งยังไงหรือนัดรับที่หน้าร้านสาขาตองมีหน้าร้านน้ำเต้าหู้น้ำส้มอยู่นะครับตามที่ห้างเซ็นทรัลประมาณ 2-3 สาขาอาจจะเป็นแบบนั้นไม่แน่เดี๋ยวเรามาเคาะกันว่าใครสะดวกส่งยังไงสะดวกรับยังไงอยากให้ได้ลองชิมกันแล้วก็ตองลองดูแจกแล้วครับผม5 ขวดนะครับโดยที่จะให้คนที่ร่วมสนุกแชร์คลิปนี้นะครับกติกาง่ายๆเลยครับคือ1 ไลค์เพจตองลองดูเพจแจกของอันดับหนึ่งของหมู่บ้าน2ไลค์คลิปนี้นะครับและ3แชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องมาคอมเมนต์บอกใต้โพสต์นี้แคปมาบอกว่าคุณทำครบทั้ง3ข้อแล้วตองจะให้หมายเลขร่วมสนุกนะครับใครที่เคย เป็นแฟนเพจตองอยู่แล้วเพจตองลองดูเพจแจกของอันดับหนึ่งของหมู่บ้านนะครับจะรู้อยู่แล้วว่าการแจกของตองจะมีเลขให้สำหรับการสุ่มนะครับตองจะให้เลขจากคอมเมนต์เท่านั้นมาคอมเมนต์ว่าคุณทำครบ3ข้อแล้วกดไลค์เพจตองลองดูเพจแจกของอันดับหนึ่งของหมู่บ้านกดไลค์คลิปนี้และกดแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะนะครับมาคอมเมนต์บอกไว้ว่าทำครบทั้ง3มาแล้วเดี๋ยวตองจะให้เบอร์ได้ไปชิมกันเลยไม่ต้องไปหาซื้อไม่ต้องไปตามไล่ล่าไปที่ไหนก็หมดเอาไปชิมฟรีๆเลยกับ Just Drink ครับผมชาไต้หวันแจกฟรี5รางวัลนะครับแบ่งเป็นคนร่วมสนุก3รางวัลแล้วก็คนที่ร่วมอยู่ในไลฟ์ Exclusive ตอนน้องแจกอีก2รางวัลจะได้แบบง่ายขึ้นนะครับแต่ต้องดูตอนไลฟ์เท่านั้นนะครับผมแค่นี้เอง Just Drink ไปแล้วรีวิวแค่นี้สั้นๆไปแล้ว bye bye.